กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งต้องกราบขอประทานอภัยทุกท่านที่มีคลิปขาดหายไปวันหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องมีงานศพซึ่งลุงทุ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานศพหรอกครับแต่มีปัญหาอยู่ว่าลุงทุ่งอยู่ใต้ลมวัดอยู่ทางเหนือลมและลมแรงมากก็ทำให้มีเสียงรบกวนมาถึงทำให้ไม่สามารถบันทึกเทปได้ก็เป็นเพลงยอดฮิตของคนแถวนี้ครับ <laughs> เพราะที่นี่เป็นชุมชนใหญ่แล้วก็มีงานศพบ่อยครับตามจำนวนขนาดของชุมชนเพลงธรณีกันแสงครับดังทั้งวันเลย <laughs> ก็เลยไม่สามารถที่จะบันทึกเทปได้ต้องขออภัยนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วบังเอิญว่าที่บันทึกสต็อกไว้มันก็หมดพอดีก็มาเริ่มต้นบันทึกเทปกันต่อเราก็จะมาติดตามกันต่อครับกับเรื่องราวของคัมภีร์ไบเบิลความเดิมจากตอนที่แล้วพระยะโฮวาก็ยังคงประกาศกฎหมายที่ภูเขาซีนายให้กับชาวอิสราเอลก็มีที่สำคัญและก็น่าสนใจนะครับอย่างเช่นอย่าเอาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไปพูดต่อๆกันอย่าร่วมมือกับคนทำผิดอย่าปรักปรำคนดีอย่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกล่าวหาเท็จแล้วก็มีคำพูดที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งครับอย่ารับสินบนเพราะสินบนทำให้คนตาดีกลายเป็นคนตาบอดทำให้คนซื่อสัตย์พูดบิดเบือนไปได้ก็เป็นคำพูดที่น่าสนใจมากครับเราก็คงจะเคยได้ยินคำนี้เป็นประจำนะครับสินบนทำให้คนตาดีเป็นคนตาบอดแล้วก็จะให้ทูตสวรรค์องค์หนึ่งนำหน้าเพื่อปกป้องชาวอิสราเอลจะนำประชาชนชาวอิสราเอลไปขับไล่ชาวเผ่าต่างๆที่เป็นชาวเผ่าพื้นที่ออกไปจากแผ่นดินอิสราเอลนะครับนี่เป็นข้อกฎหมายที่พระองค์ได้ประกาศไว้แล้วก็เป็นคำสัญญาให้กับประชาชนชาวอิสราเอลเราก็จะมาติดตามกันต่อครับใน อี พี นี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ อพยพบทที่ ยี่สิบสี่ แล้วพระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ให้เจ้ากับอาโรน นาดับกับอาบีฮู และพวกผู้นำของชาวอิสราเอลอีกเจ็ดสิบคนขึ้นมาหาเราบนภูเขา และก้มลงนมัสการเราอยู่ห่างๆให้เจ้าเข้ามาหาพระยะโฮวาคนเดียวอย่าให้คนอื่นเข้ามาด้วยและอย่าให้ประชาชนขึ้นมากับเจ้า
โมเสสมาบอกประชาชนว่าพระยะโฮวาพูดอะไรบ้างและพระองค์ให้ข้อกฎหมายอะไรประชาชนทั้งหมดก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกสิ่งที่พระยะโฮวาพูดไว้พวกเราจะทำตาม โมเสสบันทึกทุกสิ่งที่พระยะโฮวาพูดไว้แล้วเขาก็ตื่นแต่เช้าสร้างแท่นบูชาและเอาหินสิบสองก้อนตามจำนวนอิสราเอลสิบสองตระกูลมาตั้งไว้ที่เชิงเขาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนี้หลังจากนั้นโมเสสเลือกชายหนุ่มชาวอิสราเอลให้มาถวายเครื่องบูชาเผา และถวายวัวเป็นเครื่องบูชาผูกมิตรให้พระยะโฮวา โมเสสเอาเลือดครึ่งหนึ่งของสัตว์นั้นใส่ชามไว้ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเขาเอาไปประพรมบนแท่นบูชา แล้วเขาเอาหนังสือสัญญามาอ่านให้ประชาชนฟังด้วยเสียงดัง ประชาชนก็พูดว่า ทุกสิ่งที่พระยะโฮวาพูดไว้ พวกเราจะเชื่อฟังและทำตาม โมเสสเอาเลือดประพรมประชาชนและพูดว่า
นี่เป็นเลือดที่ทำให้สัญญามีผลบังคับใช้ ซึ่งเป็นสัญญาที่พระยะโฮวาทำกับพวกคุณ ตามที่ผมอ่านให้ฟังแล้ว
โมเสสกับอาโรน นาดับกับอาบีฮู และพวกผู้นำชาวอิสราเอลอีกเจ็ดสิบคนก็ขึ้นไปบนภูเขา พวกเขาเห็นพระเจ้าของอิสราเอล พื้นที่พระองค์ใช้วางเท้านั้นเป็นเหมือนพลอยแซฟไฟร์สว่างสดใสเหมือนท้องฟ้า พระองค์ไม่ได้ทำลายพวกเขาซึ่งเป็นหัวหน้าของชาวอิสราเอล และพวกเขาเห็นพระเจ้าเที่ยงแท้โดยทางนิมิตตอนที่พวกเขากินดื่มกัน พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ขึ้นมาหาเราบนภูเขา และอยู่ที่นี่ เราจะให้แผ่นหินซึ่งเราจะเขียนกฎหมาย และข้อบัญญัติเพื่อเอาไว้สอนประชาชน
โมเสสจึงขึ้นไปกับโยซูวาคนรับใช้ของเขา โมเสสขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่โมเสสพูดกับพวกผู้นำว่า
พวกคุณรออยู่ที่นี่ก่อนจนกว่าเราสองคนจะกลับมา ผมจะให้อาโรนกับเฮออยู่กับพวกคุณ และถ้าใครมีคดีความอะไร ก็ไปหาพวกเขาได้
แล้วโมเสสก็ขึ้นไปบนภูเขาที่มีเมฆปกคลุมอยู่ รัศมีของพระยะโฮวายังคงอยู่บนภูเขาซีนายเมฆปกคลุมภูเขามาตลอดหกวันพอถึงวันที่เจ็ดพระองค์ก็เรียกโมเสสจากกลุ่มเมฆนั้นชาวอิสราเอลที่เฝ้าดูอยู่เห็นรัศมีของพระยะโฮวาเป็นเหมือนเปลวไฟลุกอยู่บนยอดเขาแล้วโมเสสก็เดินเข้าไปในกลุ่มเมฆและขึ้นไปบนภูเขานั้นโมเสสอยู่บนภูเขาสี่สิบวันสี่สิบคืน ก็มาถึงบทสรุปสำหรับ อี พี นี้นะครับพระยะโฮวาก็ให้โมเสสกับอาโรนนาดับและอาบีฮูขึ้นไปบนภูเขาพร้อมกับพวกผู้นำชาวอิสราเอลเจ็ดสิบคนเพื่อไปนมัสการพระเจ้าเมื่อโมเสสลงมาก็พูดกับประชาชนว่าพระเจ้าพูดถึงข้อกฎหมายข้อไหนบ้างประชาชนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าจะทำตามทุกอย่างโมเสสได้บันทึกทุกอย่างที่พระยะโฮวาพูดไว้แล้วเขาก็ตื่นแต่เช้าเพื่อสร้างแท่นบูชาและเอาหินสิบสองก้อนตามจำนวนชาวอิสราเอลสิบสองตระกูลเลือกชายหนุ่มชาวอิสราเอลให้มาถวายเครื่องบูชาเผาแล้วก็เอาเลือดของสัตว์มาประพรมประชาชนจากนั้นพวกเขาก็ขึ้นไปบนภูเขาอีกครั้งซึ่งพระเจ้าจะใช้แผ่นหินเขียนเป็นข้อกฎหมายและข้อบัญญัติเอาไว้สอนประชาชนประชาชนก็ยังคงเห็นรัศมีของพระยะโฮวาอยู่บนภูเขาซีนายโมเสสกับพวกก็ขึ้นไปบนภูเขานั้นโมเสสอยู่บนภูเขานั้น สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน นี่เป็นบทสรุปใน อี พี นี้นะครับ ก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็มาพูดเรื่องคอมเมนต์กันนิดนึง ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์มาว่าพูดถึงเรื่องไชนีออสกับยิวออร์โธดอก ลุงทุ่งก็ไม่เข้าใจครับ หมายความว่าอย่างไรคำว่าออร์โธดอกนี่ลุงทุ่งเคยได้ยินแต่ศาสนาคริสต์โปรเตสแตนต์กับออร์โธดอก แต่ยิวออร์โธดอกเพิ่งได้ยินครั้งแรกก็ต้องขอกราบประทานอภัยที่อธิบายไม่ได้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดจะกรุณาอธิบายความหมายของยิวออร์โธดอกกับไชนีออสไชนีออสหรือไชซีออสนี่แหละ อธิบายเพิ่มเติมให้ลุงทุ่งฟังก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ลุงทุ่งก็อยากจะทำความเข้าใจให้ทะลุปรุโปร่งกับเรื่องราวที่กำลังเรียนรู้อยู่ในตอนนี้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระเจ้าโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีสุขมีแต่ความสุขความเจริญ อี พี นี้ต้องจากกันแล้ว ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ ซึ่งลุงทุ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานศพหรอกครับ อืม ซึ่งลุงทุ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานศพหรอกครับ พวกเราจะเชื่อฟังและทำตาม โมเสสเอาเลือดประ โมเสสเอาเลือดประพรมประชาชน ยังคงอยู่บนภูเขาซีนาย เมฆปกคลุมภูเขามาตลอดหกวัน และอยู่ที่นี่ เราจะให้แผ่นดิน อืม แผ่นหิน แผ่นหินไม่ใช่แผ่นดิน เราจะให้แผ่นหินซึ่งเราจะเขียนเพื่อไปนมัสการพระเจ้า เมื่อโมเสสลงมาก็พูดกับประชา เมื่อโมเสสลงมาก็พูดกับประชาชนว่า แล้วก็เอาเลือดของสัตว์มาประพรม แล้วก็เอาเลือดของสัตว์มาประพรม แล้วก็เอาเลือดของสัตว์มาประพรมประชาชน ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์มาว่าพูดถึงเรื่อง ไชนีออส กับยิวออร์โธดอก ลุงทุ่งก็ไม่เข้าใจครับ ลุงทุ่งก็ไม่เข้าใจครับหมายความว่าอย่างไร ที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระเจ้าโปรดประทาน ขอพระเจ้าโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน